เกมวันนั้นคือฝนมันตกน้ำมันท่วม
ใช่น้ำท่วม
หลายคนบอกว่าจริงๆเกมเลื่อน
เราก็แบบ
ขยันพิมพ์
ไปก่อน
ใช่ใช่ความคิดของทุกคนนะนักบอลของเรานักบอลของกันด้วย
หรือยกไปก่อนก็ได้
ใช่
อันนี้ทุกคนคิดว่าน่าจะเรียกไปชั่วโมงหนึ่งอะ
อ่า
เราก็น่าจะแบบฝนจะหยุดอะเราก็กลับมาแข่ง
ไล่น้ำไล่อะไรก่อน
ครับ
โอ้ยเหี้ยกรรมการเข้ามาแม่ง
เล่นเฉย
รีบรีบกว่านักบอลอีกไอ้เหี้ยแม่งออกมาเข้ามาเลย
เออ เล่นเลย
เขาไม่เช็คเหรอไม่แบบเช็คเอาบอล
ก็ เขาไปเช็คเราก็มาบอกเราใช่โยนบอลมาบอกเราว่าเล่นได้
ไปโยนบอลโยนบอล
เล่นได้นะ
ไอ้เหี้ยยกบอล
บอลไม่เด้ง
บอลไม่ไปไหนเลยเนี่ยบอลอยู่ที่เดิมนี่
แกะไหม
ก็
แหละมันเล่น
น้ำ
เล่นได้
ได้
ถ่าย
ก็เล่นได้อะ
ก็เล่นได้อะ
ก็เล่นได้อ้าวเราต้องเล่นดิสุดท้ายก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
เออ
ดูด้วยตาเปล่าก็เล่นไม่ได้
แม่งโดน ใช่เล่นไม่
มันไม่ได้มันไม่ได้
กูเห็นเลยกู
ได้อ่ะ
test บอล
แจ๊ะไหม
ตอนปกติเขาต้องเด้งอะ
ใช่ใช่แบบบอล
เออ
ตุ๊บตุ๊บ
อันนี้แบบแปะ
โอเค โอเค
เล่นได้เล่นได้
เย็ดแม่กูงงเลยมึง test ทำไมอ่ะ
ทุกคนงงเลย
มองในถ่ายทอดสดคิดว่าบ่อปลาช่อนเนี่ยว่า
เล่นได้โอ้โห
ไอ้เหี้ยกำลังโอ้โห
โอ้
ไล่จับปลากันใหญ่เลยเหี้ย
ไม่จริงๆเราพูดอะแบบดูแบบน่าอายอะ
ตลก
เออเออ
ดูแบบน่าอายเป็นบอลลีกด้วยเป็นบอลใหญ่ของประเทศไทยด้วยไม่น่
ใช่ใช่
อ่ะแล้วตอนที่โดนจุดโทษโอเคครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ย
าเกิดขึ้น
ตอนนั้นยูรอฟสกี้กับดักโยทำไง
ไม่ครั้งแรกโอเคเราจะเข้าใจว่าโอเคเขาอยากให้ก็ให้ก็ได้
เออ
โอเค
ใช่
ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไรครั้งแรก
อ่า
โอเคนี่เป็นครั้งแรก
ไม่
อ่า
เขายิงไม่เข้า
เข้า
ครับ
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวนี่นะแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียว ยิงไม่เข้าไปกลับมาปุ๊บ
ไม่เข้าแม่งเปิด
อ่ะ
แม่งเป่าต่อเลย
บอลมาประตูรูดมาแบบให้อีก เราแค่งงๆอยู่
แล้วตอนนั้นไป
ให้ก็ได้
เออ
เถียง
โยนก็ได้
เออ
ไอ้
โยน
ยิงเข้าไหม
สัส
ก็ได้
ยิงเข้าไหมยิงเข้าไหม
ไม่เข้าไอ้เหี้ยยิงประตูเซฟแม่งเตะบอลกลับมาทุก
ไม่เข้า เต้
ไอ้นี่ดูทุกคนแบบไม่ไหวกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไอ้นี่มัน
กลับบ้านเลยเออไอ้ไมโลบอกไมโลไปไปไป
กลับบ้าน
ไป ไมโลเรียกไปไป
เดี๋ยวนะ3 ทีติดๆอ่ะ
สามทีติดเลยไอ้เหี้ยติด
ก็ติดนะ
20 นาที
เลย
อาติกไอ้
อ่ะ
สองครั้งมันยิงไม่เข้ากลับมาครั้งที่สามแม่งให้อีก
เหี้ย จะให้อีก
ชนข้างหลังนอกเขตโทษแม่งปี๊ดจุดโทษ
แล้วก็นี่
แต่ชนนอกกรอบด้วยนะ
ใช่แล้วก็เขาไม่อยากเช็คนะ
ไม่เช็ค
นักบอลไปด่ามึงไปเช็คมึงไปเช็คไม่เอาคุกถูกโทษไอ้เหี้ย
โอเค เออ ชัวร์ไม่เอา
แล้วกรรมการที่สี่กรรมการที่สี่ว่าไง
สักพักหนึ่งไม่เป็นไรโอเคพี่บิ๊กโอเค VR วิ่งไปดูวิ่งไปดู
ไม่เป็นโอเคไปเช็คมา
ปี๊ด เฮ้ยไม่ให้ลูกนี้ไม่ให้
แต่ให้ด้วยแดง
ไม่ให้
การที่สามนี่นะไม่ให้
ไม่ได้ครับโอเคไม่ได้ไม่ได้แต่ไอ้ที่ชนอ่ะ
เปลี่ยน
โดนใบแดงกูบ้าเลยเฮียอะไรเลย
แล้วก็ ตอนที่แบบบอกว่า
เออพักมา
คันตูดแล้วไอ้เหี้ยคันตูด
เอ้าก็แบบเรางงอยู่เอ้าถ้าไม่ใช่ฟาวมึงให้แดงบอกว่าไม่เป็นฟาวข้างนอกอ่ะ
มันแดงได้ไงวะ เออ
เราก็แบบใบแดงทำไมบอกว่า
เออ
ก็มีสองคนมีลูคัสแล้วก็มีบอลอ่ะมึงให้ใบแดงอ่ะกูไม่เห็นอ่ะ
เออ
ไม่ใช่คือง่ายๆนะก็คือ
แล้วก็ลูกพี่มึงไปเลยลูกพี่มึง
ใครวะ
พี่เหม็น
อ๋อเฮ้ยเจ็ดแม่มึง
โมโหนะ
ห้ามทุกคนเลยนะ
ทำอะไรวะ
ไม่โมโหจริงๆอ่ะ
ครับพี่ชี้ มัน มึงนี่มึงทำงี้ไม่ถูกนี่
ไม่จริงๆหน้าโมโหหน้าโมโห
เออเออ
คือจริงๆอ่ะ
ถ้าบอกว่าฟาว ข้างนอกอ่ะก็เข้าใจได้
ถ้ามึง
ใช่
แต่อยู่ให้
ให้เขา
แต่ใบแดงได้ไงวะ
ใบแดงทำไมมีสองคนอ่ะไม่ใช่แค่คนสุดท้ายอ่ะ
ยิงเข้าอ่ะ
เออใบเหลืองก็พอ
ใช่ใช่ใบเหลืองก็
ใบเหลืองพอ
เออใบเหลืองก็พอเออ
พอ แล้วก็ไม่ฟังกันเลยให้แดงแล้วก็จบเลย
ไม่แต่ถ้ามึงให้เขายิงเข้าแต่แรกก็คือจบ
เออก็ยังเข้าไปตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
แต่พอมันไม่เข้าไงนึกออกป่ะ
ต้นต่ำให้เข้าใช่ไหม
แต่เนี้ยอ่ะพอไม่จุดโทษไอ้สักก็ต้องใบแดงเขากูต้องให้
ก็ต้องให้อะไรก็ได้อ่ะ
ใช่กูต้องให้
ให้อะไรก็ได้อ่ะ
มึงต้องเลือกมึงต้องเลือก
เออ
ก็สู้ให้เข้าตั้งแต่แรกก็จบ
ประตูมึงอ่ะไอ้สมพรยศมันก็เซฟไอ้เหี้ยปล่อยเข้ามันก็จบแล้วยืนไม่
ใช่
เพราะความผิดประตู
ต้องรับเลย
นี่ไง
มึงอ่ะ
น่าจะปล่อยเข้านะน่าจะจบแล้ว
ปล่อยเข้าไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ่านมาที่ความหวังของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ครับ
เฮ้ยยัง
เฮ้ยมึงเปลี่ยนไวจังวะ
อาทิชั่นอะไรวะเนี่ย
ให้กูอ่าน
ใจเย็นดิเฮ้ย
ไม่แต่ว่า
คำตอบคำถามสุดท้ายเลย
มึงไปข้อ7แล้วเนี่ยข้อ1ก่อน
นี่ตูเต้นี่เขาก็เป็นแฟนบอลไทย
กูดูบอลไทยใช่
ตูเต้อะไรนะหญิงพาหญิงนัวบอลไทยอะไรนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
รายการ
ไม่ใช่ดิ
โอ้ยมั่วไปหมด
อะไรนะ เนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไม
แฟนๆเผื่อแฟนเพจคุณเข้ามาดูของคุณอะไรนะตูเต้นะ
เออ ดูบอลไทย
ตูดูบอลไทยเป็นไง
ตูดูบอลไทยอ่ะ
เมื่อวานผมก็ชุดใหญ่ประมาณนี้เลย
ตอบ ล่ะ
คือผมว่าไอ้เรื่องตัดสินไม่เท่าไหร่สนามเนี่ยคนเปิดมาดูไม่อายเหรอแต่ว่าคือแบบเราเปิดมาดูแบบแมนได้เห็นข่าวจะมีคนมาเทคโอเวอร์บ้างเรื่องแบบภาพลักษณ์
เอาเขาไม่ได้ take ทีมเขาดิ take ทีมเขาเหรอ
ก็ take ทีมอื่นแต่มันต้องมาเตะที่นี่ไงมันต้องมาเตะในไทยลีกไงใช่ไหมแล้วมันเห็นคุณภาพไทยลีกมันแบบโอ้
อ๋อ
ก็นี่คุณภาพสั่งได้ไง
โห มัน
เออสั่งได้
สั่งได้เลย
สั่งได้ดั่งใจ
สั่งได้
เอาแบบไหนก็ได้
คือแบบอย่างที่ดันโยพูดก็ถูกเลื่อนครึ่งชั่วโมงก็ได้ก็ฟรีทีวีก็ไม่ได้ถ่ายนี่วันนั้นนะคู่นี้
ขอให้บอก
มันไม่ได้หรือเปล่าเขาอ่านนัดอาจจะเหมือนต้นเงี้ยถ้านัดแฟนนัดอะไรไว้อย่างเงี้ยมันไม่ได้
ใช่เหรอ เออ
ก็ให้คนอื่น
แฟนไม่เป็นไร
เออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
มึงรีบปฏิเสธเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ฟังบริบทให้จบก่อนดิพี่
บอกว่าใช่
แม่งมึงที่ปฏิเสธ
ใช่ใช่
แม่บอ
ไอ้
เลยอ่ะ
กว่าใช่
เหี้ยใช่
ไม่ก็
ใช่
เลย
ถามไง
ใช่
อ๋อ
ถามเอาชัวร์ไง เออ
มันเลื่อนไปอีกสักครึ่งชั่วโมงไหมล่ะให้น้ำมันดีขึ้นหน่อย
ให้มันลงหน่อย
มัน
หรือยังไงหรือแบบเขามีแบบเขาเรียกอะไรนะมีจัดเลี้ยงไว้ให้หรือเปล่า
อ๋อ
มีเวลาแล้ว
ใค รจัดให้ใคร
เดี๋ยวร้านปิดเดี๋ยวร้านปิด
เดี๋ยวร้านปิดเนี่ย
ร้านไหน
กรรมการต้องไป
โอ้
ร้านไหนร้าน
ย
เออก็ต้องคิดว่าโควิดไง
ไหน
เงินเยอะแยะ
เออโควิด
ปิดร้านดึกหน่อยได้
พูดเองนะไอ้ตูพูดเองนะไอ้เหี้ยกูแดกขนมดีกว่า
เชิญเฮียอ้นรังสรรค์มาบ้างวันเนี้ยมาไม่ได้
เมื่อกี้คุยกับมึงว่าไง
อะไรนะ
คุยกับมึงว่าไงเมื่อกี้
ลิ้นแข็งเลยเฮีย ใช่ไม่ใช่พอเลย
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android